สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้ข่าวสารไทยลีกมันก็อยู่ในช่วงเข้มข้นเพราะว่าจะเปิดซีซั่นแล้ววันนี้ที่ผมอัดคลิปสิบห้าสิงหาคมเป็นเกมแรกแต่ว่าตลาดซื้อขายเนี่ยจะปิดวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมดังนั้นสองเกมอันตรายที่ผู้เล่นทุกคนต้องพยายามโชว์ฟอร์มแม้จะเซ็นสัญญากับทีมไปแล้วบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรการันตีเกิดผลงานไม่ไหวจริงๆแล้วดันมีอาการบาดเจ็บหรือส่งผลที่ทำให้เกิดปัจจัยในการเปลี่ยนทุกทีมเอาแน่ครับอย่างราชบุรีที่จะประเดิมสนามเจอกับพลังการเนี่ยล่าสุดก็ยังลงทะเบียนนักเตะต่างชาติไม่ครบนะครับคือตามกฎก่อนจะแข่งหนึ่งวันคุณต้องลงทะเบียนนักบอลอย่างน้อยยี่สิบคนให้ทันเวลาโดยฝั่งของราชันมังกรเนี่ยยังเว้นว่างตำแหน่งของซิดเคลย์แบ็กซ้ายชาวบราซิลที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้และกำลังลุ้นผลการตรวจอย่างละเอียดแม้ว่าจะรอดพ้นจากการถูกยกเลิกสัญญาที่คุยกันไปก่อนหน้านี้แต่อะไรก็ไม่แน่นอนซึ่งผมว่าเกมแรกจะตอบทุกอย่างเลยนะครับว่าฟุตบอลสี่รายการที่พวกเขาต้องเล่นไม่ว่าจะไทยลีก เอฟ เอ คัพและก็ลีกคัพรวมถึงศึก เอ เอฟ ซี Champions League สอง ที่จะมีการจับสลากกันในวันนี้พร้อมๆกับโปรแกรมการแข่งขันของ เอ ซี แอล Elite ว่าผู้เล่นตัวใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มได้ขนาดไหนเพราะว่าแข้ง Import ไม่ว่าจะเป็นซิดเคลที่ยังเป็นปัญหาอยู่และก็กองหลังอย่างเชเดมี่คอรินัสที่ได้อยู่กับทีมต่อแต่ว่าต้องปรับตัวพอสมควรไหนจะกองหน้าอย่างออสมานดาดูนก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มกว่านักเตะเก่าอย่างเอ็นจีว่ารวมถึงหัวหอกอาเซียนอย่างอิกซานฟันดี้ที่ย้ายมาจาก บี จี ด้วยสัญญายืมตัวและผมเชื่อว่าราชบุรีอาจจะใช้โควต้าในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลังจากผ่านแมตช์สองแมตช์แรกขยับไปดูคู่ต่อสู้อย่างพลังการทีมเยือนนะครับถือว่ารอดบุดบิดเลยกับการลงทะเบียนต่างชาติให้ครบตามโควต้าทันเส้นตายก่อนจะแข่งขันหนึ่งวันโดยเพิ่งลงทะเบียนเสร็จเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานเลยนะครับก็เท่ากับว่าโควต้าต่างชาติแน่นขนาดเลยเพราะว่าเซ็นมาครบเจ็ดตัวแต่จะไปเยอะโควต้าอาเซียนหน่อยที่ลงทะเบียนมาถึงห้าคนโดยโควต้าในการลงสนามก็ต้องตัดต่างชาติจากเจ็ดเหลือห้าคนแล้วก็อาเซียนที่มีห้าคนจะลงสนามได้เพียงแค่สองคนต่อหนึ่งแมตช์ซึ่งไม่ว่าเบื้องบนจะลงทุนขนาดไหนแต่ในมุมการทำงานภาคสนามของโค้ชผมเชื่อว่าพี่โอ่งเองก็ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับนักฟุตบอลแน่นอนถึงแม้อาวุธจะครบมือแล้วแต่ว่ามันมาในช่วงเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิดก่อนที่ลีกจะเปิดดังนั้นร่างกายบางคนที่มาก่อนเนี่ยอาจจะเต็มร้อยต่างชาติบางคนที่มาเร็วหน่อยก็อาจจะสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่มาทีหลังไม่ว่าจะเป็นเกอร์ซันหรือแม้แต่แอนดรอสทาวเซนก็บอกได้เลยว่าสามเกมแรกก่อนจะเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติในเดือนกันยายนแค่เห็นพวกเขาลงสนามได้เป็นตัวสำรองก็ถือว่าเกินเป้าหมายแล้วเพราะฝืนใช้เนี่ยไม่คุ้มอย่างแน่นอนโดยเกมระหว่างราชบุรีกับพลังการถ่ายทอดสดหนึ่งทุ่มติดตามได้เลยทาง เอ ไอ เอส Play ดูฟรีนะครับจะได้ไปดูข่าวฝุ่นตลบในตลาดซื้อขายที่ตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าหลายทีมก็วุ่นวายหลังจากที่อุ่นเครื่องและก็พอจะเห็นว่าทิศทางของทีมมันเป็นยังไงนักเตะต่างชาติเข้ามายกระดับขุมกำลังให้มันดีกว่าเดิมได้จริงไหมโดยต่อพิฆาต พี ที ประจวบกลายเป็นทีมที่น่าห่วงขึ้นมาทันทีหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจยกเลิกสัญญากับอารอนโอลานาเร่กองหน้าดีกรีทีมชาติไนจีเรียและก็เซยานเคิร์โตวิชมิดฟิลด์มอนเตเนโกร ซึ่งสาเหตุก็แตกต่างกันออกไปนะครับโดยอารอนหลังจากที่มาซ้อมเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายเพราะห่างเกมไปนานเป็นครึ่งปีแล้วทีมต้องฝากความหวังไว้ที่เขาในฐานะกองหน้าตัวเป้าซึ่งร่างกายก็น่าจะส่วนหนึ่งแต่ที่ไม่ตอบโจทย์แท็กติกเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะไม่อย่างนั้นเปลี่ยนม้ากลางศึกในช่วงเวลาที่เปิดซีซั่นไปแล้วโอกาสที่ได้ตัวดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากเพราะเขาก็มีสังกัดกันแทบหมดแล้วและจะหาคนที่มีแมตช์ฟิตมาแล้วลงสนามกับต้นสังกัดเก่าแบบต่อเนื่องก็ยิ่งยากไปใหญ่เพราะนั่นหมายความว่านักเตะคนนั้นเป็นตัวหลักของสโมสรมันก็คงไม่ง่ายที่เขาจะปล่อยมาให้กับทีมอื่นนอกจากคุณจะไปทุ่มเงินในการซื้อตัวเขาขณะที่อีกหนึ่งคนอย่างเคิร์ตโตวิชพอซ้อมไปซ้อมมาเนี่ยปรากฏว่าสโมสรเห็นว่าตัวนักฟุตบอลระดับการเล่นเนี่ยไม่ได้เหนือกว่าคนไทยทำให้เมื่อวานเนี่ยเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายของเขาและก็เตรียมเก็บข้าวของออกจากสามอ่าวสเตเดียมเพื่อหาทีมใหม่เลยทำให้สล็อตต่างชาติของประจวบเนี่ยจะเหลือเพียงแค่เจ็ดคนนะครับรวมโควต้าอาเซียนด้วยถ้าแยกเป็นต่างชาติตอนนี้เหลือสี่คนก็คือแอร์ตอนติดาบาซี่นี่คือนักเตะเดิมที่ยังอยู่กับทีมรวมถึงตาอัวเฟเรราที่ดึงตัวกลับมาอีกรอบนึงและก็ตัวใหม่ถอดด้ามที่ import เข้ามานั่นคือมิเชลและก็โรดิโกดิอาสส่วนอาเซียนอีกสามคนก็คือเยสเปอร์นีโฮมอาเดนอูเกลวิกและก็นิกเทเลอร์โอเคในแง่ของเวลาหาตัวใหม่เนี่ยมีอีกสิบกว่าวันแต่เกมการแข่งขันมันเริ่มไปแล้วก็บอกเลยว่าตั้งแต่ผมรู้จักทีมประจวบมาเนี่ยไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไปห่วงพลังการนะครับว่าเซ็นแล้วดิวโล่งกันไป สามสี่ ตัวสุดท้ายพลังการปิดจ็อบก่อนแล้วประจวบกลายเป็นทีมที่ตัวผู้เล่นดันไม่นิ่งจากการเปลี่ยนในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้แล้วพื้นที่เปิดสามโควต้านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราต้องไม่ลืมว่ากองหลังอย่างเอเมรี่เชจินีที่เพิ่งย้ายไปอิมิเกชันในลีกของมาเลเซียก็ต้องหาคนมาแทนโดยล่าสุดเนี่ยปิดดีลกับแนวรับคนใหม่ไปแล้วนั่นคือบาราโดวิยาเซนเตอร์บราซิลในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีถนัดเท้าซ้ายสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรนะครับโดยประวัติเนี่ยก็เคยค้าแข้งในลีกสแกนดิเนเวียนกับวานาโมในสวีเดนตามด้วยโกเตบอร์เฮลซิบอร์เชอริฟในมอลโดวาและก็อัลนาเซอร์ในคูเวตส่วนทีมล่าสุดก่อนจะมาไทยก็คือวาสเตรัส เอส เค ในสวีเดนจุดเด่นนอกจากรูปร่างสูงใหญ่ก็คือการสกัดบอลที่ค่อนข้างจะแม่นยำและก็ยังมีทีเด็ดคือเติมขึ้นไปเล่นลูกตั้งเตะได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ประจวบต้องการรวมถึงหน้าที่หลักในการบิวอัพบอลจากแดนหลังที่เจจินี่เนี่ยทำได้ไม่ดีจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นตอนนี้ผมว่าแนวรับก็หายห่วงนะครับเซนเตอร์ที่ก่อนนี้เหลือสามคนเป็นต่างชาติหนึ่งแล้วก็อาเซียนสองพอมีสี่ก็ได้ support กับระบบหลังสี่หรือว่าหลังสามได้อย่างสบายๆแล้วก็มีเกมการแข่งขันต่อเนื่องในลีกของสวีเดนช่วงหลังอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเลยตัดสินใจย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของต่อพิฆาตแบบไม่ยากเย็นส่วนตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยก็เสียคีรอนอ้อนชัยภูมิไปอยู่กับอิมิเกรชั่นตามเชจินี่ไปเลยนะครับก็เป็นนักเตะไทยรายที่สามในปีนี้ที่ย้ายไปค้าแข้งในลีกของมาเลเซียตามพิชาอุทราและก็เควินดีโรมรำผมคิดว่าเป็นโอกาสดีของน้องที่จะไปพัฒนาตัวเองกับประสบการณ์ที่ทุกคนอยากได้นะครับถึงแม้ว่าลีกมาเลเซียอาจถูกมองว่ามาตรฐานมีระยะห่างไม่เหมือนไทยลีกเพราะมีทีมเก่งกระโดดไปทีมเดียวเลยคือยะโฮที่เหลือก็ฟัดกันไปแต่ในแง่ของวิธีคิดการใช้ชีวิตเพียงแค่ลืมตาตื่นมาแล้วไม่ใช่ประเทศไทยผมเชื่อว่าการวางแผนจัดการชีวิตตัวเอง มันจะมีวินัยเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนส่วนสถานการณ์ของทีมผลงานไม่ค่อยดีนะครับเล่นไปสองเกมมีเพียงแค่คะแนนเดียวตอนนี้เกมรับก็น่าจะนิ่งแล้วสำหรับต่อพิฆาตแต่ว่าในเชิงของเกมรุกเนี่ยก็ต้องเติมกองกลางและก็กองหน้าซึ่งมีข่าวเหมือนกันว่าพวกเขาสนใจโรแมงอาบรองอดีตกองหน้าของราชบุรีที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะปิดดีลกับสวัสดิ์แคทนครราชสีมาแต่สุดท้ายเหมือนเอเย่นเนี่ยแจ้งสวัสดิ์แคทไปว่าตัวของอาบรองได้สังกัดใหม่แล้วซึ่งถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยประจวบก็อยู่ในโผของการเสริมทัพแน่นอนแต่ผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันนะครับว่าเขาก็เล็งกองหน้า import มาจากต่างแดนเพียงแค่ตอนนี้ยังสับสนกันอยู่ว่าแนวรุกข้างบนเนี่ยมันเหลือกินเหลือใช้แล้วแต่ที่อาจต้องเติมเนี่ยคงเป็นพื้นที่มิดฟิลด์ตรงกลางมากกว่าเพราะไม่มีตัวต่างชาติเป็นอาวุธชูโรงนอกจากดันเยสเปอร์นิโฮมขึ้นมาเล่นซึ่งการจ่ายบอลก็คงจะไม่เหมือนมิดฟิลด์ธรรมชาติที่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีกว่าขยับมาดูการท่าเรือกันต่อนะครับกลายเป็นทีมที่สถานการณ์เริ่มนิ่งแต่ที่ทราบกันนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะได้รับข่าวร้ายกับเคสของบดินทร์ผาลาที่ต้องเข้าเฝือกและพักอย่างน้อยหนึ่งเดือนก็เจ็บจากการซ้อมในช่วงประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาหลังกลับจากหัวหินเพราะหลังจากนั้นไม่เห็นภาพโดมซ้อมหรือว่าลงเล่นเกมอุ่นเครื่องเลยนะครับก็เหมือนว่ากาม่าเนี่ยคงต้องเลือก option ในการใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ที่จะมีกาก้าเมนเดสเป็นหน้าต่ำและก็เอาไบรอันเปเรียยืนคู่หน้ากับมาทิอุสปาโต้ไปเลยจะได้กลบแผลริมเส้นที่ไม่มีบดินทร์ซึ่งจะหาคนแทนแล้วคุณภาพเหมือนกันมันก็ยากเพราะว่าฝั่งซ้ายก็เสียเควินไปแล้วก่อนหน้านี้โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเปิดซีซั่นมาสองตัวหลักที่เล่นเข้าขากันมาอย่างยาวนานหลายยุคหลายสมัยของสิงห์เจ้าท่าไม่อยู่ให้อเล็กซานเดรกามาได้ใช้งานในช่วงออกสตาร์ทส่วนในรายของไมเคิลฟาวเคสการ์ดก็ลงทะเบียนในเว็บไซต์ไทยลีกเรียบร้อยแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้มีคนทักมาถามเยอะว่าทำไมไม่มีชื่อก็เท่าที่ได้ข้อมูลมาเหมือนเอกสารของนักเตะจะยังมาไม่ครบในตอนแรกก็ขาดบางอย่างก็เลยยังลงทะเบียนไม่ได้แต่ตอนนี้มั่นใจนะครับหายห่วงลงเฝ้าเสาได้อย่างแน่นอนเพราะว่าถ่ายภาพโปรโมทเสื้อหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับยอดทีมแห่งทีมคลองเตยเนี่ยก็มีภาพของฟอร์เคสกาตลอดอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับก็คือการประกาศตั้งประธานสโมสรคนใหม่ก็คือคุณพ่อของคุณนวลพันธ์นั่นคือคุณโพพงษ์ล่ำซำคือผมก็ไม่ได้จะดราม่าอะไรนะครับแต่แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าระบบครอบครัวเพราะก่อนหน้านี้ก็มีชื่อของคุณเอพันตำรวจเอกนรัตน์เสวตนันท์ที่สโมสรท่าเรือเนี่ยได้มีการลงข่าวไว้ในวันทำบุญสโมสรคือข่าวนี้ก็ไม่ได้มีใครไปสืบวงในมานะครับเพจสโมสรนั่นแหละครับที่มีการลงแล้วอยู่ดีเนี่ยคุณก็ลบโพสต์ไปจากนั้นเนี่ยก็มาลงข่าวแก้ว่ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนของสื่อมวลชนผมเลยงงว่าสื่อมวลชนอะไรครับก็เพจทางการของคุณเป็นคนลงเองจะมาโบ้ยให้สื่อได้ยังไงผิดพลาดกันก็แก้ดีๆเราเองก็พร้อมจะนำเสนอข่าวให้คือไม่รู้นะครับว่าต้นสายปลายเหตุจะมาจากอะไรที่เปลี่ยนจากคุณ เอ มาเป็นคุณพ่อของคุณดวนพันธ์แต่ท้ายที่สุดเนี่ยผมมันยืนยันนะครับว่าเป็นสิทธิ์ของสโมสรแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมาแซะหรือว่าดราม่าเพราะมันชัดเจนแต่แรกอยู่แล้วว่าการท่าเรือก็ยังอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ที่มาดามแป้งเนี่ยเซ็นไว้อย่างต่อเนื่องโดยมีการต่อสัญญากันทุกห้าปีฉะนั้นถ้าเขาจะไม่ปล่อยมือหรือว่าจะให้คนในครอบครัวมาทำมันก็คงไม่แปลกเพราะสุดท้ายเม็ดเงินในการรันสโมสรมันก็มาจากเมืองไทยประกันภัยซึ่งเจ้าของมันก็คือตระกูลล่ำซำดังนั้นของพวกนี้โตๆกันแล้วครับพูดเพียงแค่ครั้งเดียวถ้าภาพบางส่วนมองว่าไม่เหมาะสมก็มีบางส่วนที่มองว่าเฮ้ยมันก็ไม่เกี่ยวกันถึงแม้ว่าในเชิงพฤตินัยเนี่ยคุณแป้งยังควรจัดการทีมแทบทั้งหมดแต่ไม่ว่าจะเอาใครมานั่งในตำแหน่งและมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียที่ทำให้การท่าเรือได้เปรียบจากการแข่งขันในลีกผมว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาขยับไปดูเรื่องของทีมชาติไทยกันต่อครับชุดใหญ่ในศึก Kings ครับเมื่อวานผมก็ได้มีการพูดถึงหลายสโมสรนะครับที่มีหนังสือขอตัวจากสมาคมกีฬาฟุตบอลในการเรียกนักกีฬาที่อยู่ในข่ายทั้งหมดห้าสิบรายชื่อก่อนจะตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนก็เน้นย้ำนะครับว่าที่มีในห้าสิบตัวคืออยู่ในข่ายที่อิชิจะเรียกหรือไม่เรียกก็ได้เดี๋ยววันนี้ครับไปดูฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ามีนักบอลถูกใจโค้ชมาสะนะครับมีชื่อสามคนประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอย่างนพคุณขัดตุ่นที่จะว่าไปก่อนหน้านี้ก็เคยมีชื่ออยู่ในลิสต์มาหลายรอบแต่ก็ยังไม่ถูกเรียกตามมาด้วยกิติพงษ์แสนสนิทที่เกือบจะได้มาในรอบเดือนมิถุนายนเพื่อแทนศศลักษณ์ไหประโคนซึ่งถอนตัวไปแต่สุดท้ายตัวของน้องก็สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ตามไปด้วยจึงพลาดโอกาสทองไปแต่ตอนนี้พร้อมใช้งานแล้วและก็น่าจะเป็นเด็กเก่าของอีชิสมัยร่วมงานกันที่สมุทรปราการในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่มาสะจะไปทำบุรีรัมย์และคนสุดท้ายคือหนึ่งชานรงค์พรหมศรีแก้วซึ่งน่าจะกลายเป็นขาประจำในนามทีมชาติชุดใหญ่ยุคนี้แล้วนะครับเพียงแค่อาการยังน่าเป็นห่วงเพราะว่าร่างกายในช่วงที่ผ่านมากรามศึกหนักและก็มีภาพที่ต้องเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเพราะว่าสามเกมแรกจะลงสนามก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและงงเหมือนกันว่ามีการเช็คกันไหมว่านักเตะจะหายทันหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าหายไม่ทันมันก็เหมือนเสียโควต้าตรงนี้ให้กับนักเตะคนอื่นๆที่ควรจะมีโอกาสอยู่ในโผเพราะผมเชื่อว่าบางคนที่อาการไม่ดีขึ้นเนี่ยมันสามารถคุยกันได้เลยนะครับกับสโมสรขอใบแพทย์ในการประเมินก็ได้ว่าต้องพักกี่วันพักกี่เดือนจะได้ไม่เสียพื้นที่ในการเรียกตัวอื่นขยับไปดูอุทัยธานีครับมีอยู่ในลิสต์ห้าคนนะครับเริ่มจากกองหลังแบ็กซ้ายแบ็กขวาทิตาธรอักษรศรีและเจมส์เบอร์เรสฟอร์ดแล้วก็เบนจามินเดวิสผู้ที่ถือว่าเป็นขาประจำอยู่ในข่ายที่อีชีเรียกในรอบหลังๆส่วนที่เคยมีชื่อในห้าสิบตัวก็คือสิริมงคลรัตนภูมิหรือว่าน้องตั้นที่ดูเหมือนจะเป็นตัวหลักของอุทัยธานีมากขึ้นคราวนี้ก็อาจจะได้ลุ้นเหมือนกันนะครับที่จะเป็นดีลเซอร์ไพรส์เพราะประสบการณ์เนี่ยก็เคยไปอยู่ในเบลเยียมกับ โอ เอช ลูเวนทีมสำรองเล่นในชุดเยาวชนมาแล้วแต่ที่แหกโผจริงๆเนี่ยคือการเข้ามาของสยามแยบที่ไม่ได้อยู่ในข่ายของ ยู ยี่สิบสาม ที่โค้ชวังจะใช้แต่รอบนี้กระโดดข้ามมาชุดใหญ่สมใจของเจ้าตัวสักทีแต่ก็บอกเลยว่าในแง่ของเกมความฟิตความต่อเนื่องสยามยังไม่ดีพอสำหรับทัพช้างศึกชุดใหญ่เพียงแต่ว่าอาจจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างที่อีชีเนี่ยอยากจะเอามาลองเดี๋ยวหลังจากนี้จะไล่เรียงบรรดาทีมอื่นให้ได้ฟังกันนะครับคือจะทำสุดความสามารถเพื่อให้รู้ว่าห้าสิบรายชื่อของอีชิมีใครบ้างเพราะผมจะบอกเสมอนะครับว่ามันจะสะท้อนถึงแนวคิดในการจัดการทีมการเรียกตัวแต่ละคนจะมีการเชื่อมต่อไปถึงตัวหลักและก็ตัวสำรองซึ่งเราจะรู้เลยว่าทิศทางในการทำทีมของอีชิหลังจากนี้ไอ้คำว่าระยะยาวในการสร้างทีมมันจะเป็นแบบไหนเพราะผมบอกเสมอนะครับว่าถ้าปัจจุบันมันไม่ดี คุณไม่มีทางอยู่ถึงอนาคตแน่นอน ทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับ ฝากติดตามกันด้วย Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube Facebook กดติดตามแล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ